กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive ครับในที่สุดครับผมก็เข้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วครับผมนะ และแน่นอนครับผมตอนนี้ก็มีสารนะครับผมนะจากผู้พัฒนาเกมมาถึงในส่วนของผู้เล่นทั้งหลายด้วยครับ ซึ่งต้องบอกว่าข้อความตัวส่วนนี้ค่อนข้างจะถือว่าน่าตกใจมากๆเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ครับผมทางผู้พัฒนาเกมครับผมมีเป้าหมายครับผมจะทำการเร่งแพ็กนะครับผมนะจากปกติเราจะตามญี่ปุ่นอยู่ประมาณ หก เดือนกว่าๆครับแต่ตอนนี้ทางผู้พัฒนาครับผมมีเป้าหมายว่าจะเร่งแพ็กครับผมให้ตามญี่ปุ่นภายใน สาม เดือนนะครับนะเนื้อหาใจความมีอะไรบ้างไปดูกันได้เลยครับ อ่าอันนี้คือในส่วนของสารจากผู้พัฒนาเกมครับผมนะจดหมายสวัสดีปีใหม่ครับผมจากผู้พัฒนาเกมนะครับผมสวัสดีเซนเซทุกท่านนะครับนะแน่นอนครับผมว่าหัวหน้าโปรดิวเซอร์ครับผมบัวคายนะครับผมนะอ่าคิมยองฮาครับนะ วันนี้ครับผมนะเป็นวันดีนะครับผมนะขอต้อนรับเซนเซทุกท่านเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ ผ่านมาครับผมนะเป็นปีน่าทึ่งครับผมขอบัวคายอย่างมาก อ่าทั้งงาน festival นะครับผมเฉลิมฉลองครบรอบ สองจุดห้า ปีนะครับผมงานเฉลิมฉลองครบรอบ สาม ปีนะครับนะนะที่เต็มไปด้วยในส่วนของเวทีการแสดงที่น่าประทับใจ รวมถึงการเปิดตัวสิ่งนักพากย์เกาหลีนะครับผมนะที่รอคอยกันอย่างยาวนานนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญนะครับผมน่าตื่นเต้น อ่าเช่นกันนะครับนะนอกจากนี้ครับผมยังมีกิจกรรมนะครับผมออฟไลน์นะครับผมที่ทำให้เราได้พบปะเหล่าเซเซทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นงาน เอ ซี จี นะครับผมที่ไต้หวันนะครับผมหรืองาน Anime Expo นะครับผมที่ลอสแอนเจลิสนะครับนะ อ่ารวมถึงกิจกรรมต่างๆครับผมของ Global นะครับผมไม่ว่าจะเป็นวิดีโอพิเศษครับผมของประเทศไทยนะครับผมนะอ่าและมีในส่วนของประสบการณ์เหล่านี้ครับผมยังคงอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดมา อย่างไรก็ตามครับผมเรารู้สึกเสียใจนะครับผมที่ทำให้เซเซทุกคนครับผมอ่ากังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงภายในทีมงานนะครับผมที่เกิดขึ้นอ่าซึ่งต้องบอกว่าทางเกาหลีเขาก็ทราบนะว่าทางเราก็ทราบเรื่องส่วนนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งเป็นบทเรียนสำคัญครับผมที่เราได้เรียนรู้นะครับผมนะทำให้เรามุ่งมั่นและเตรียมการต่างๆครับผมเพื่อแสดงภาพลักษณ์ครับผมที่ดียิ่งขึ้นนะครับขอบัวไข่ให้เซนเซภายในปีนี้นะครับ หนึ่งในเป้าหมายครับผมของเรานะครับผมในปีนี้ครับผมก็คือการปรับลดระยะนะครับผมนะห่างการอัปเดตครับผมคอนเทนต์ระหว่างเซิร์ฟเวอร์นะครับนะซึ่งปกติเนี่ยเราจะห่างครับผมนะอยู่ประมาณ หก เดือนนะครับซึ่งเซนเซทั้งหลายครับผมอาจจะรู้สึกกังวลนะครับผมในส่วนของระยะเวลาที่นานเกินไป ดังนั้นครับผมเป้าหมายรอบนี้ก็คือเราจะทำการปรับลดระยะห่างในการอัปเดตครับผมเหลือเพียงแค่ สาม เดือนนะครับนะอย่างไรก็ตามครับผมหากระยะเวลานะครับผมในการเปิดรับนักเรียนหรือระยะเวลาในการลง raid boss สั้นลงครับผมอาจเป็นเพิ่มอาจจะเป็นการเพิ่มภาระนะครับผมให้กับเซนเซได้ ดังนั้นครับผมเราจึงวางแผนจะค่อยๆ ปรับลดระยะนะครับผมนะในการอัปเดตภายในสิ้นปีนี้นะครับ ก็แปลว่าเหลือเวลาพอสมควรเลยที่เราจะทำการวางแผนกาชากันเยอะเลยนะ อ่ะนะครับผมนะ สุดท้ายนี้ครับผมผมขอกราบนะครับผมถึงการอัปเดตในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมครับผมให้เซนเซให้ทราบกันนะครับในการอัปเดตจะมีการอัปเดตเนื้อเรื่องนะครับผมนะ part สุดท้ายอ่าของเนื้อเรื่ององค์ที่หนึ่งนะครับผมนะคณะกรรมการแผนงานบทที่สามนะครับผมซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทีมงานผู้พัฒนาพยายามอย่างหนักครับผมเพื่อสร้างสรรค์นะครับผมภาพที่สวยงามให้เหมาะสมกับเนื้อเรื่องหวังว่าเซเซนะครับผมจะสนุกกับการรับชมนะครับนะนอกจากนี้ครับผมยังมีการเพิ่มฟังก์ชันความสะดวกสบายนะครับผมการเพิ่มในส่วนของคำบรรยายในห้องบันทึกเสียงนะครับผมนะฟังก์ชันเคลียร์การทันทีนะครับผมอ่าแล้วก็ยังมีในส่วนของ ฟาร์มอุปกรณ์นะครับผมมินิเกมนะครับผมเข้ามาด้วยนะครับนะและจากนี้นะครับทางทีมงานผู้พัฒนาจะมุ่งไปกับการเตรียมเนื้อเรื่องหลักครับผมที่จะอัปเดตเข้ามา โดยเริ่มจากเนื้อเรื่องใหม่ครับผมนะเป็นปฏิบัติการพิเศษครับผมเดกเกบาตอนนะครับอ๋อนี่เนื้อเรื่องของทางญี่ปุ่นเลยนะ ในตอนนี้ครับผมผมอาจจะยังไม่ทราบนะครับผมไม่สามารถเล่าให้เซนเซนะครับผมฟังได้ทั้งหมดแต่ตอนนี้นะครับผมทางทีมพัฒนาครับผมอยู่ระหว่างการวางแผนและเตรียมการอัปเดตใหม่ๆเพื่อให้เซนเซนะครับผมสนุกกับเกมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ อ่า ทางผู้พัฒนาครับผมได้เตรียมของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับผมเพื่อให้เซนเซครับผมได้เพลิดเพลินนะครับผมในวันหยุดที่เตรียมไว้รวมถึงทางทีมงานนะครับผมพัฒนาเกมครับผมรวมถึงโปรดิวเซอร์นะครับผมนะอ่าคิมยองซอกนะครับผมและตัวผมตลอดจนถึงทีมงานฝ่ายผู้ให้บริการนะครับผมจะทุ่มเทอย่างสุดความสามารถเพื่อเตรียมการอัปเดตและกิจกรรมต่างๆต่อไปนี้ขอให้ปีนี้เป็นปีที่เซเซทุกท่านมีความสุขกับ BlueArchive นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของของขวัญปีใหม่นะครับนะและก็ยังมีในส่วนของวันอื่นแจกมาด้วยนะไงก็ประมาณนี้ โอเคนะครับผมนะก็มาพูดในส่วนของมุมมองของตาแมวไปนิดนึงกันละกันต้องยอมรับครับผมว่า เหมาะมากครับนะคือต้องบอกไว้ก่อนว่าช่วงปีนี้นะครับผมนะถ้าเกิดเราจะไล่ตามความจริงนะก็คือเรามาดูในส่วนของตารางกาชากันนิดนึงครับนะมาดูตารางกาชากันนะอันนี้คือในส่วนของตารางกาชาครับที่ทางเราก็อ้างอิงจากทางสื่อญี่ปุ่นนะครับคือช่วงตั้งแต่เดือนมกรานะครับผมนะจนถึงเดือนมิถุนายนนะครับหกเดือนแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ครับตู้รีรันนะครับผมเยอะมากนะเยอะจริงๆนะครับนะดังนั้นนะครับผมนะก็เลย มันอาจจะทำให้หลายๆท่านครับผมรู้สึกว่า อ่าคอนเทนต์ซ้ำซากนะครับนะพอคอนเทนต์ซ้ำซากครับผมอาจจะส่งผลนะทำให้ความเบื่อหน่ายนะครับผมเพิ่มขึ้นมาดังนั้นเนี่ยมันเป็นสัญญาณไม่ดีในส่วนของเกมกาชาอยู่แล้วนะถ้าเกิดผู้เล่นมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมีแต่ตู้ซ้ำๆนะครับผมนะมันจะรู้สึกไม่ดีเลยแต่มองในแง่เดียวกันก็คือคนที่สบายใจก็คือน่าจะเป็นผู้เล่นที่อ่าเล็งในส่วนของสายฟรีแบบสบายๆเพราะว่ามีตู้กาชาที่ต้องเปิดไม่กี่ตู้เท่านั้นเองไงหลักๆนะครับ เพราะว่าเออมัน rerun กูก็ไม่เปิดนะครับผมจะเปิดแต่ตู้ใหม่ไงหลักๆไงกลายเป็นว่าเออตู้นี้ไม่เปิดเก็บเพชรครับผมรอไปเปิดตู้ต่อไปดีกว่าแต่การเล่นแผนตรงส่วนนี้ครับผมมันก็เพิ่มความสนุกในความหลากหลายในเรื่องของกาชาเพิ่มมากขึ้นนะตรงส่วนนี้ก็คงต้องไปรอลุ้นหน้างานนะครับนะอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนงานนะครับผมนะในส่วนของทางเรานะครับผมก็เพื่อจะได้อัปเดตเพื่อตามในส่วนของคอนเทนต์เกมให้ทันนะครับนะ ตัวส่วนนี้ก็ถือว่าโอเคอ่ะผมพอจะยอมรับได้นะ และก็ต้องดูครับผมในส่วนของของรางวัลชดเชยต่างๆ เมื่อมีการเพิ่มหรือลดนะครับผมแพ็กต่างๆด้วยนะ เพราะว่าทางผู้พัฒนาก็น่าจะรู้แหละว่า หากมีการนะครับผมลดระยะนะ แต่ไม่มีของรางวัลแจกเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลครับผมในส่วนของผู้เล่นได้นะครับ ดังนั้นนะครับผมส่วนนี้ผมว่าโอเคนะ แต่ก็ต้องรอดูส่วนของของรางวัลชดเชยนะครับผมนะเร่งแพ็กไม่ว่านะครับผมนะแต่ของรางวัลอย่าหายนะครับเพชรอย่าขาดนะครับผมขอแค่นี้แหละครับหลักๆเลยนะครับนะไม่มีปัญหาเลยนะคุณจะเร่งแพ็กโอเคเลยแหละ แต่เพชรอย่าขาดนะครับนะตรงส่วนนี้นะเพราะว่าเราก็พอจะทราบในส่วนของเพชรที่มีคอนเทนต์แจกเข้ามาในส่วนของตัวเกมมาเรื่อยๆ raid boss อย่าหายนะครับผมเพราะว่า raid boss มันเป็นตัวแจกเพชรไง raid boss แก raid boss มันเป็นตัวแจกเพชรดังนั้นลดเวลาได้แต่อย่าหายนะครับผมขอแค่นี้แหละหลักๆเลยครับโอเคนะครับผมก็น่าจะสรุปใจความได้เพียงเท่านี้นะคือตาแมวเห็นชอบนะเพียงแต่ว่าอ่าเพชรอย่าหายก็ถือว่าโอเคแล้วครับดังนั้นคลิปนี้มีใครมีความคิดว่ายังไงบ้างก็สามารถเสนอมาได้เลยครับผมบัวฮอตผมผมนะครับผมนะ HotspringCat กับเกม BlueArchive ขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ